ตอนนี้อยู่บ้าน อยากได้เน็ตบ้านแรงๆ มีตัวเลือกเพียบ งั้นขอเราเตอร์เจ๋งๆ สเปคสูงๆ เริ่มหายไปละ งั้นขอเอาแบบที่มีความบันเทิงระดับโลกด้วย หายไปอีกหนึ่ง แต่บันเทิงระดับโลกเนี่ยขอฟรีนะ อยากได้หมดเนี่ย มีแต่ True Gigatech Fiber เน็ตบ้านแรงระดับกิกะบิต สมัครวันนี้รับทันที กล่อง True ไอ ดี ที วี บันเทิงครบระดับโลก สมัครแล้วมี True Point รออยู่ด้วยนะครับ อย่าแพงนะ เริ่มต้นเพียง ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท สมัครภายใน หนึ่ง เมษายน ถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เท่านั้นนะครับ True Gigatech Fiber เน็ตบ้านแรงระดับกิกะบิตจาก TrueOnline